สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมี คำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับ อะไรคือไทย อะไรคือคนไทย อะไรคือแผ่นดินไทย แล้ว ถือกำเนิดเมื่อไหร่และก่อตั้งมากี่ปี เออ ผมจะ ผมจะไล่ให้ดูนะ เผื่อทุกคนจะเข้าใจบ้าง ก่อนที่เราจะมาเป็นไทยทุกวันนี้ เออ ชื่อนี้นะ ก่อนที่เราจะใช้นะ คำว่าไทยนะ พระเจ้าตากก่อกู้แผ่นดินสมัยนั้นนะ ที่รวบรวมทุกหัวเมืองให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เรียกว่าสยาม แล้วก็มาเป็นไทย พระเจ้าตากเนี่ยสองร้อยกว่าปีเอง กู้แผ่นดิน เออ ถ้าจะเอาประวัติที่เก่าแก่กว่านั้นก็คือ อยุธยา สี่ร้อยกว่าปี และอักษรไทยคุณมาจากไหน เจ็ดร้อยปี สมัยนั้นน่ะ ไม่มีคำว่าไทย ไม่มีคำว่าคนไทย ไม่มีคำว่าแผ่นดินไทย เออ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับไทยๆเลย และอักษรที่คุณเอ่ยเอ่ยถึงน่ะ เจ็ดร้อยกว่าปีน่ะ มาจากไหน คน คนมันต้องเกิดก่อนเปล่า หรือว่าตัวอักษรมันเกิดก่อน เออ อักษรสร้างคนหรือว่าคนสร้างตัวอักษร อันนี้คือข้อสงสัย อัน อัน อันแรกเลยนะ เออ แล้วก็อันที่สอง ที่ว่าสองรุ่นหลังว่าไทยเสียแผ่นดินนี้แผ่นดินโน้น ตั้งแต่พระเจ้าตากกู้แผ่นดินนะรวบรวมแผ่นดินน่ะ ได้กันได้ไม่เคยเสียครับ เออ ไม่เคยเสีย แผนที่ประเทศไทยที่เราถืออยู่ใช้อยู่ทุกวันเนี้ย เป็นเพราะฝรั่ง ชามหานาถ ล่าอาณานิคม จุดประสงค์ที่ล่าอาณานิคมก็คือ ทรัพยากร ที่ประเทศใหญ่ๆที่ว่าไม่อยากทำสงครามและขีดเส้นแบ่งเขต แล้วก็เอาทรัพยากรเขตใครเขตของมัน ของพม่า ไอ้ฝรั่งไปเอา พม่าก็ไม่ยอมให้เอา ก็สู้กัน สุดท้ายพม่าก็แพ้ เออ ของประเทศเราเนี่ยอะไร อะไรเอา ที่ว่าปกครองด้วยอะไรสักอย่างเนี่ย อังกฤษ ไม่ ไม่แน่ใจนะ แต่ที่รู้ๆคือที่แบ่งเขตเนี่ยล่าอาณานิคมน่ะ คือเอาทรัพยากร แต่ที่ผมรู้มาอย่างนึงก็คือประเทศไทยอ่ะ อเมริกา เป็นคนเอาทรัพยากรของไทย ทำเหี้ยกับประเทศไทย เออ และคนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่รู้เกี่ยวกับการล่าอาณานิคมของฝรั่ง ล่าทำไม เออ เขาล่าเพื่อที่เอาทรัพยากรนั่นแหละ คือแบ่งกันนะชาติมหาอำนาจมันแบ่งกัน มาเห็นประเทศเรา หรือว่าคนเราเล็กๆ เออ กลุ่มเล็กๆ สำหรับเขานะ เขารังแกเราสมัยนั้นนะ เออ เอาทรัพยากรเราไปหมด นี่คือที่ผมตั้งข้อสงสัยไว้ที่คนไทยไม่พูดถึง เออ ฝากไว้แค่นี้ครับ